สองจอ สามจอพอก่อนเนาะ ผักกาดจอ
โอ้โหเล่นเพลงเหนือเลยเหรอเนี่ย
นี่เราสินเจริญสามคนพี่น้องนี่มีโอกาสไปเล่นดนตรีที่ภาคเหนือบ่อยๆวัฒนธรรมก็ดีเมืองก็สวยคนก็น่ารักที่สุด
โอ้ยแต่อย่างหนึ่งนะที่เราประทับใจที่สุดเนี่ยของกินภาคเหนือฮะ
นะครับ
โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมหน่อไม้จิ้มน้ำพริก
เอาไปเลยแล้วกันโอ้โห
หน่อไม้โอ้โหพูดแล้วมาเลยเนี่ยอร่อยที่สุดเลย
ครับ เฮ้ยแต่เพิ่งเคยดูข่าวนะว่าคนที่เขากินพวกหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้ปี๊บถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะตามข่าวเขาบอกว่ามีการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานมันจะมีเชื้อที่ชื่อว่าคลอสตริเดียมโบทูลินัมซึ่งเจ้าเชื้อเนี่ยมันผลิตสารพิษที่ชื่อว่าโบทูลินัมมันจะมีผลต่อร่างกายของเรา
โบทูลินัม
มีผลประโยชน์ยังไง
จะเข้าไปกดโอ้โหทำให้ระบบทางเดินหายใจเราหายใจไม่ออกตาย
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
อันตรายมาก
อู้แต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องนะ เราเนี่ยควรจะเลือกซื้อหน่อไม้ปี๊บหรือหน่อไม้กระป๋องที่มีตราอย.รับรองคุณภาพหรือว่าที่แบบปรับกรดแล้วรสจะออกเปรี้ยวนิดนึงหรือว่าเอาหน่อไม้มาต้มก่อน 15-20 นาทีเนี่ยปลอดภัยเลย
เปรี้ยวสักนิดชีวิตปลอดภัยครับผม
วันนี้เรา3คนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ